สวัสดีค่ะ พบกับหนุงหนิง KJ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ มากินอาหารเมืองเหนือเจ้านะคะ มีทั้งไส้อั่วนะคะทุกคน น้ำพริกหนุ่มกับผักดอง แล้วก็มีน้ำพริกอ่องด้วย ไข่ต้ม ไก่ทอด หมูทอด ข้าวเหนียว นี่ไข่มาเป็นลูกๆ แบบไข่ยางมะตูม แบบจุยซี่มากๆเลยเห็นไหม น่ากินมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบอาหาร feel นี้นะคะ ไปกินกันเลยนะคะทุกคนไปลุยกันค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็มาที่ร้านแล้ว แล้วก็ได้สั่งเมนูเรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่ก็คือรายการอาหารที่เรามากินวันนี้ ทุกทีจะไปกินชาบูหมูกระทะกัน แต่วันนี้เราจะมาลองกินอาหารเมืองเหนือนะคะ ทุกคนที่เห็นเนี่ยก็คืออาหารเหนือหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นอาหารที่ทุกคนน่าจะเข้าถึงได้นะคะ นี่ดูไส้อั่วซะก่อน น่ากินมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าใครชอบกินไส้อั่วนะ ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถมากินไส้อั่วได้แบบฟินๆกันไปเลยนะคะ ทุกคนนี่มีลากันไปตรงนู้นจัดโต๊ะกันนิดนึงนะคะ เป็นมุมกล้องนี่นะคะ จะให้เพื่อนๆได้ดูว่าวันนี้เรามากินไส้อั่วแบบแซ่บๆอาหารเมืองเหนือกันเลยนะคะ ใครที่ดูมาจนถึงตรงนี้แล้วก็คงจะสงสัยว่าเราไปทางเหนือหรือเปล่า เปล่านะคะ ยังอยู่ที่ชลบุรีนะคะ ที่ชลบุรีก็มีอาหารเหนือ และจานนี้ก็จะเป็นน้ำพริกหนุ่มนัวๆนะคะ มาแบบนี้กันเลยตำแบบใหม่ๆสดๆ มาพร้อมกับเขาเรียกว่าอะไร ผักนะคะ ผักแหนม มีผักกาดดองกับกะหล่ำต้มนะคะทุกคน แล้วก็ไข่ต้มมาแบบนี้เป็นลูกๆ แล้วแบบไข่คือเป็นยางมะตูมอ่ะทุกคน เป็นไข่ต้มที่ถูกต้องนะคะ อันนี้ขอจิ้มลงไปในน้ำพริกอ่องนะคะทุกคน น้ำพริกอ่องเขาจะแบบเนียนๆหน่อยนัวๆหน่อยนะคะ จะไม่ได้แบบเป็น texture แบบหมูกับมะเขือเทศแบบเป็นชิ้นๆที่เราเคยทำให้กินนะคะทุกคน แต่จะแบบเนียนๆกันไปเลย เหมือนเขาจะใช้เครื่องปั่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ คือแบบมันเนียนไปเลยอะ่ะ อันนี้ก็คงเป็นสูตรของทางร้านเขานะคะทุกคน คือเป็นอาหารเหนือเนี่ย คือแล้วแต่บ้าน แล้วแต่ฝีมือของแต่ละคนเลย คือรสชาติแต่ละที่หรือหน้าตาอาจจะไม่เหมือนกัน นี่ไข่ต้มยางมะตูมที่ถูกต้อง ขอพูดนี่ เดี๋ยว จะผ่าให้ทุกคนดูนะ นี่ ดูหมูทอดก็มาทุกคนช่วยกันรีวิวสุดๆนะคะ นี่ดูไข่มันเยิ้ม ไข่แดงมันเยิ้ม น่าจะเป็นไข่เป็ดนะ ไม่ใช่ไข่ ไก่นะ ไข่เป็ดแหละ สีอย่างเงี้ย แล้วก็กินกับข้าวเหนียวคือ จิ้มหนึบจิ้มหนึบนะคะ นี่ จิ้มไปเลย อร่อยฟิน นี่น่ากินมากๆเลยนะคะทุกคน ใครที่ชอบ feel นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุงหนิง KJ Channel ไว้ด้วยนะคะทุกคน วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมากิน เปลี่ยน feel นะคะ ใครที่ชอบเค็มใส่น้ำปลาอีกนิดนึง ราดบนไข่เลยคือฟินแน่นอน ทางร้านนะคะเขาก็ ราคาก็เริ่มที่หลักสิบนะคะทุกคน ก็คือน้ำพริกเนี่ยก็เริ่มที่35 45 70อะไรเงี้ย บางอย่างก็25 บาทอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองมาชิมลองมาทานกันดูนะคะ ราคาหลักสิบ ด้วยความหน้ามืดตามัวในการสั่งนะ สั่งหลายอย่างมากินกันหลายคน แล้วเราก็จะแบบ นี่ก็อยากกินนู่นก็อยากกิน แล้วเราก็สั่งมาหลายอย่าง วันนี้เราก็เลยตกอยู่คนละ100นิดๆนะคะ เพราะว่ากินหลายอย่างมาก สั่งไข่ต้ม มาคนละฟองเนาะ กินพอแบบ แค่หายอยากอะไรอย่างนี้ มีไส้อั่ว ไก่ทอด หมูทอดนะคะ แล้วก็น้ำพริก2อย่าง ก็คือน้ำพริกอ่องกับน้ำพริกหนุ่ม แล้วก็ข้าวเหนียวคนละห่อ คือประมาณนี้ คือนัวแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ เราก็กินกันจริงจังมากๆ ตอนแรกๆอ่ะ เรามองหน้ากันว่า มันดึกแล้วเราก็กินแค่ พอให้อิ่ม เพราะว่าไม่ได้หิวมากสำหรับวันนี้ อยากจะหาร้านที่กินอะไรที่มันเบาๆ ไม่แน่นมาก ก็เลยตกลงมากินร้านนี้กันนะคะ เขาเรียกชื่อร้านป้าตือหรือเปล่า ป้าตือหรือป้าตือ เป็นอาหารเหนือนะคะ ที่แบบฮิตฮอตอยู่พักหนึ่งนะคะ เรากินที่สาขาบางแสนนะคะทุกคน ซึ่งก่อนหน้านั้นเราไม่ได้มากิน เพราะว่าคนเยอะมาก แต่ตอนนี้คนเริ่มซาละ แต่คนก็มาเรื่อยๆนะคะ เราก็เลย ได้มาจังหวะนี้แหละ นะคะ ทุกคน ก็อร่อยนะคะ ราคาก็น่ารัก เราก็กะว่าจะเบาๆนะคะ นี่ไส้อั่วกับน้ำพริกหนุ่มเข้ากันดีมากๆ เราอยากจะกินเบาๆ แต่พอถึงหน้างานแล้ว นั่นก็อยากกินนี่ก็อยากกิน อยากกินอย่างละนิดอย่างละหน่อย เยอะเลยจ้ะทีนี้ แล้วจานของเขานะคะ ก็จะเป็นจานกระเบื้องแบบเนี้ย เหมือน feel แบบ โบราณโบราณนิดนึงอะใช้คำว่าโบราณแล้วกัน คือแบบ จานแบบเนี้ยไม่ค่อยเห็นดีนะที่ช้อนเขาไม่เป็นช้อนกระเบื้องสีๆอย่างนั้นอะ พูดแล้วรู้อายุกันเลยนะทุกคนนี่ น้ำพริกอ่องเขาทำ feel แบบ นัวๆเนียนๆหน่อยนะน่าจะใช้วิธีการปั่น ซะมากกว่าการ แบบ ปกติเราทำพริกแกงน้ำพริกอ่องเนาะ มาผัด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 เสร็จเราก็เอาหมูสับใส่ไปเลยมะเขือเทศใส่ไปเลย แล้วก็ผัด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 เข้ากันคืออร่อยแล้วแต่อันนี้คือมันเนียน คิดว่าเขาน่าจะปั่นทุกอย่างเข้าด้วยกันหรือเปล่า นะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ใครที่อยู่แถวบางแสนนะคะแล้วอยากจะมาทานก็ตามมาทานได้นะคะเพราะว่าร้านเขานะคะก็จะอยู่เส้นทางลงหาดบางแสนอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะคะก็คืออยู่ละแวกตรงเส้นลงหาด แยกลังเล นะคะทุกคนแยกลังเลแล้วก็ขับรถมาลงหาดแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาตรงหน้าตลาด อะไรนะตลาดวังมุกอะแล้วก็ตีย้อนขึ้นมาทางสุขุมวิทอะแล้วลองสังเกตทางซ้ายมือไว้ร้านชื่อว่าเออเกรนะคะก็จะอยู่ฝั่งเดียวกันเลยก็ลองสังเกตดูนะคะทุกคนถ้าหากว่าใครอยากจะกินแบบนี้นะแต่ไม่มั่นใจว่ากลางวันเขาขายไหมเพราะตอนที่เราไปกินคือเรากินตอนเย็นนะคะทุกคน ก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้แต่ทางหนิงถ้าหากว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมจะพิมพ์ไว้ใต้คลิปให้นะคะทุกคนก็ลองมาหาทานกันดูเพราะว่าเรารู้สึกว่าอาหารใต้ ก็เยอะมากแล้วอาหารเหนือหากินยากมากๆแล้วราคาไม่แรงนี่ก็ยิ่งหายากไปอีกนะคะทุกคนก็เลยเป็นอีกหนึ่งร้านนี่ค่ะที่เป็นอาหารเหนือที่อร่อยแล้วก็หากินได้ในชลบุรีนะคะทุกคน และ สุดท้ายนี้นะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบนะคะที่จะตามหนิงไปทานที่ไหนหรือมีร้านที่ไหนที่อยากจะแนะนำนะคะก็พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้และสำหรับวันนี้ก็ใครชอบเมนูอะไรไม่ว่าจะน้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วหมูทอดนะคะหรือไข่ต้มหรืออะไรก็แล้วแต่ อยากจะพิมพ์ก็พิมพ์ได้นะคะทุกคน พิมพ์บอกใต้คลิปได้เลยว่าชอบกินอันโน้นอันนี้นะคะแล้วก็อยากจะให้ไปที่ไหนยังไงก็พิมพ์บอกมาพูดคุยกันนะคะมาทักทายกันแล้วเราจะมารู้จักกันมากขึ้นผ่านคลิปผ่านกิจกรรมที่เราทำด้วยกันผ่านหน้าจอนะคะและขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะและตอนนี้ก็กินทุกอย่างใกล้จะหมดลาบคาบเลยนะคะจะไม่เหลืออะไรสักอย่างเลยถ้ามีข้าวเหนียวก็จะ ปาดให้หมดนะคะทุกคนเพราะว่ามันแซ่บมากและอร่อยมากนะคะ สุดท้ายของสุดท้ายแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ฝากช่องด้วยนะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ